ครับท่านพี่น้องครับมาพบกันในช่วงที่2นะครับกับอุ่นไอรักบ้างพับพิงนะครับพี่น้องครับในช่วงแรกนะครับผมได้เกริ่นไปว่าในช่วงนี้น้องเปิดเทอมกันมาแล้วนะครับวันนี้เราก็อยากที่จะมาพูดคุยกันกับน้องๆป้ายไทยรักนะครับซึ่งในขณะนี้อยู่กับเราแล้วนะครับวันนี้นะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับได้แก่วันนี้นะครับน้องเจเซตงมาแอร์และน้องฮาริมาครับขอเชิญให้สลามท่านผู้ชมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เป็นไงบ้างสบายดีกันนะครับทั้งสองคน
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์
นะครับโอ้โหนะฮัมดุลิลละครับพี่น้องครับสองคนนะฮะวันนี้น้องฮาริมาจะอยู่ข้างผมนะครับส่วนน้องเจไซตงมาแอร์นะครับก็จะอยู่ถัดจากน้องฮาริมาไปนะครับตอนนี้ก็น้องฮาริมานี่เคยออกอากาศไหมลูกเคยมาไหม
ใช่ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์เคยมาแล้วนะครับส่วนน้องเจไซตงนะฮะพี่น้องอาจจะคุ้นหน้ากันนะครับผมก็ได้เจอกันในงานต่างๆด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยนะฮะอัลฮัมดุลิลละครับผมวันนี้มาพูดคุยกันนิดนึงนะฮะตอนนี้น้องเจไซตงเนี่ยเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
อยู่ชั้นม.6 ค่ะ
โอ้ม.6 นะฮะอัลฮัมดุลิลละเรายังขาดติวเตอร์อยู่นะฮะพี่น้องท่านใดที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะประชาสัมพันธ์ไปยังขาดติวเตอร์อยู่นะครับตอนนี้นะฮะทุกวิชานะครับฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะฮะก็มาได้นะครับเราจะได้ช่วยกันติวน้องๆนะฮะอันนี้ก็คือเตรียมตัวแอดมิชชั่นตอนนี้เตรียมตัวหนักไหมฮะ
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ ก็จะมีช่วงนี้ที่โรงเรียนก็จะมีการสอบเก็บคะแนนค่ะ
ครับ
ของแต่ละวิชาก็จะเยอะหน่อย
เฉพาะการเรียนเนี่ยก็หนักแล้ว
ใช่ค่ะ
ยังมีการที่จะต้องเตรียมสอบอีก
ใช่
โอ้โหนะฮะเดี๋ยวต้องมาคุยกันว่าวันนี้เตรียมตัวกันยังไงนะฮะน้องฮาริมาครับน้องฮาริมานี่ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนที่โรงเรียนอะไรลูก
ป.4 ค่ะ
ครับผม
โรงเรียนสุเหร่าสามวาค่ะ
สุเหร่าสามวานะฮะโอ้โหนะฮะตอนนี้ก็เปิดเทอมกันมานานหรือยังครับน้องฮาริมาครับ
นานแล้วค่ะ
ประมาณเดือนไหนลูกที่เราเริ่มเปิดเทอมกัน เอาเดี๋ยวน้องฮาริมานึกก่อนเอานพก่อนหนองจอกวิทยานุสรณ์มัธยมนี้เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วันที่17พฤษภาค่ะ
เปิดพร้อมกันไหมลูกสองโรงเรียน
พร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมกันนะฮะ17 พฤษภานี่ก็เดือนกว่านะครับผมแล้วถามน้องเจเซตงนิดนึงนะฮะว่า ตอนเนี้ยเปลี่ยนจากม.5 มาอยู่ม.6 เพื่อนเราเปลี่ยนด้วยไหมหรืออยู่ห้องเดียวกันตามขึ้นไป
ก็อยู่ห้องเดียวกันเลยค่ะตามเข้าไป
ยกขึ้นไปทั้งแผงเลยแล้วน้องฮาริมาลูกตอนที่อยู่ชั้นแรกก็คือป.3
ใช่ค่ะ
ขึ้นป.4 เนี่ย เพื่อนๆตามขึ้นไปหรือว่าเป็นเพื่อนใหม่ทั้งหมดเลยลูก
เป็นเพื่อนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้นะครับดีเลยละ ถือว่าบรรยากาศแล้วอย่างเพื่อนใหม่กับเพื่อนเก่าเนี่ยตอนที่อยู่ป.3 นะฮะกับป.4 มีเพื่อนที่เคยอยู่ซ้ำกันบ้างไหมฮะหรือว่าเปลี่ยนทุกคนเลย
มีเพื่อนบางคนที่ซ้ำกันด้วยค่ะ
ครับผมอ๋อก็ยังแล้วก็ยังแบบได้เจอกันได้คุยกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะอัลฮัมดุลิลละห์ครับแล้วสำหรับครูประจำชั้นของเราเนี่ยยังเป็นคนเดิมไหมครับน้องฮาริมาครับ
ไม่ค่ะ เป็นคนใหม่แล้วค่ะ
ครับผมโรงเรียนหนองจอกวิทยานุสรณ์นี่ยังเป็นครูประจำชั้นคนเดิมไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนใหม่เหมือนกันค่ะ
ก็ อ๋อโอเคพอเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนชั้นเรียนก็เปลี่ยนคนใหม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะทีนี้นะครับต้องสอบถามนิดนึงนะฮะน้องฮาริมาครับ ตอนนี้เราเรียนเนี่ยเรียนไปเยอะหรือยังลูกเนื้อหาที่เราเรียนไปตอนนี้
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ทุกวิชาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการเราเรียนเนี่ย เรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนครับในแต่ละวิชา
ก็เยอะอยู่
อัลฮัมดุลิลละห์ครับน้องเจไซตงนี่เป็นไงบ้างฮะตอนนี้เมื่อกี้บอกว่ามีการจะสอบด้วยแล้วแถมยังต้องเตรียมแอดมิชชั่นด้วยนะฮะถือว่าเนื้อหาตอนนี้ที่เรียนเนี่ย มันโอเคไหมในสิ่งที่เราเจอในตอนนี้
ก็โอเคค่ะเพราะว่าครูแต่ละท่านเนี่ยเขาจะสอนบทหนึ่งแล้วก็สอบสอนบทหนึ่งแล้วก็สอบเกือบทุกวิชาที่เป็นแบบนี้ค่ะเราก็ต้องแบบเตรียมตัวแล้วก็เนื้อหาแล้วก็ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าเขาจะสอบและถ้าสอบแล้วได้คะแนนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ต้องสอบแก้
อืม อืม ครับ
ว่าทดสอบเราที
เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยคือบรรยากาศของมัธยมเนี่ยก็คือมีความ active ก็หมายความว่าจะต้องเตรียมสอบตลอดเวลาเลยนะครับส่วนน้องฮาริมาเนี่ยก็คือเก็บความรู้ไปเรื่อยๆเราจะมีการน้องฮาริมามีการสอบกี่ครั้งกันลูก
ค่ะ ประมาณสัก2-3 วันอะ
อ๋อก็คือมีการสอบปลายภาคใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณ3วันด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วถามนิดนึงนะตอนนี้ที่เรียนเนี่ยนะครับมีวิชาอะไรที่น้องฮาริมาเนี่ยเรียนแล้วแบบไม่ค่อยเข้าใจบ้างไหม
ประมาณวิชาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะฮะนะครับแน่นอนนะฮะพี่น้องครับมีวิชาที่ทั้งถนัดและไม่ถนัดนะครับผมแต่วิชาที่ไม่เข้าใจเนี่ยน้องฮาริมาเนี่ยแก้ไขมันยังไงคือเวลาเราไม่เข้าใจปุ๊บเราทำยังไงให้มันเข้าใจมากขึ้น
ก็อ่านหนังสือบ่อยๆ ก็
อืม
ถามเพื่อนว่าอันนี้อ่านว่าอะไรนี้
โอ้นี่วิธีที่ดีนะฮะแล้วน้องเจไซตงครับมีวิชาไหนที่แบบไม่ค่อยเข้าใจบ้างไหมในการเรียนในชั้นม.6 ของเรา
ก็มีเคมีค่ะ
ครับ
เคมีแล้วก็พวกวิชาอังกฤษ ก็จะถามเพื่อนบ้างแล้วก็ยกมือถามครูเลย
อืม ครับ โอ้อันนี้คือแก้ไขตรงจุดเลย
ใช่ค่ะ
สงสัยปุ๊บถามเพื่อนเอ้ยถามเพื่อนด้วยถามครูด้วย
ถ้าครูสอนอยู่เนี่ยหนูก็ไม่อยากจะขัดครูสอนก็เลยอาจจะถามเพื่อนบ้างแบบกระซิบว่าอันนี้แปลว่าอะไรแต่ถ้าครูแบบปล่อยว่างก็จะยกมือถามเลยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อนะฮะก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับพี่น้องครับอันนี้จะเป็นเรื่องของบรรยากาศในห้องเรียนนะฮะที่ ในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนะฮะทีนี้เนี่ยบางถามทั้งสองคนเลยเดี๋ยวถามที่น้องเจไซตรงก่อน เพื่อนเราเนี่ยมีส่วนในช่วยแบบช่วยในการเรียนกับเราเนี่ย มากน้อยแค่ไหนครับ
ช่วยมากเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนคู่คิดของเราค่ะบางทีเราทำการบ้านไม่ได้
ครับ อืม ครับ
คนเดียวก็สองคนดีกว่าคนเดียวค่ะนั่นก็อาจจะช่วยกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนบางทีเรายังไม่ได้ทำวิชานี้หรือยังแบบยังไม่เสร็จเพื่อนก็อาจจะช่วยเตือนในส่วนนี้ดีมากๆเลยค่ะ
อืม ครับ เตือนและติว
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะอันนี้เป็นวิธีการที่ดีนะครับผมก็ถือว่า ในส่วนที่น้องเจเซตงประสบเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เพื่อนช่วยได้มากนะครับน้องฮาริมาลูกตอนนี้เนี่ยในระดับของเราเนี่ยเพื่อนเขาช่วยอะไรเราในการเรียนได้มากไหมลูก
ก็มีค่ะบางทีหนูทำสมมติหนู
ครับ
ลืมทำการบ้านมาเพื่อนก็จะสอนอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับถือว่าเป็นการเตือนกันเป็นการเตือนกันมากกว่านะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมครับแล้วตอนนี้นะฮะพี่น้องครับน้องๆเนี่ยนะฮะก็เรียนมาสักพักหนึ่งน้องอย่างน้องฮาริมาเนี่ยเปลี่ยนเพื่อนใหม่เลยนะครับผมน้องเจไซตรงนี่เพื่อนชุดเดิมขึ้นมาทั้งแผงเลยนะฮะเดี๋ยวถามที่น้องฮาริมาก่อนแล้วกันนะครับผมน้องฮาริมาครับตอนนี้เนี่ยเรียนมาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับมีเพื่อนใหม่ที่แบบสนิทกัน
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่คนฮะ
ประมาณ5 คนค่ะ
โอ้มาชาอัลลอฮ์5คนนี้ก็คือเรียกได้ว่า มีแบบไปไหนมาไหนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ไปกินนมกินขนมอะไรเล่นด้วยกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนในห้องเรามีกี่คนนะครับ
33 คนค่ะ
โอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์จาก33คนมีสนิทกันอยู่ประมาณ5คนนะครับผมมีเพื่อนที่อยู่ในบ้านไทยรัฐด้วยกันด้วยไหม
มีค่ะ
มีด้วย1คนนะฮะแล้วน้องเจสตงครับเพื่อนที่สนิทด้วยกันอยู่แล้วในชั้นม.5
ค่ะ
พอขึ้นไปอยู่ม.6 เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ
มาชาอัลลอฮ์มีประมาณกี่คนนะฮะที่สนิทกันในขณะนี้
ประมาณหกแปด หกเจ็ดคนค่ะที่สนิทแต่ที่ไม่สนิทก็คือแบบคุยกันได้คุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าสังคมในห้องนึงเนี่ยก็จะมีเพื่อนทั้งหมดแหละก็รู้จักกันหมด
ใช่
คือแบบรู้จักกันหมดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือได้มีการพูดคุยกันหมดก็คือเป็นเพื่อนกันแต่ถามว่าสนิทจริงๆก็จะประมาณนี้
ใช่
ใช่ไหมฮะนะครับอันนี้นะครับพี่น้องครับต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยนะฮะก็จะมีคือสังคมในห้องเรียนเนี่ยก็จะมีหลายอย่างอย่างเช่นเพื่อนที่อยู่ ในห้องเราเพื่อนที่อยู่ต่างห้องบ้างหรือเพื่อนที่อยู่ต่างระดับชั้นกันก็มีนะครับทีนี้นะฮะน้อง น้องเจสตงครับมีอะไรบ้างที่ทำให้เราตัดสินใจคบเพื่อนกลุ่มนี้มันเป็นเพราะอะไรที่เราแบบถึงได้แบบมีความสนิทสนมกันนะฮะ
ก็ตอนที่หนูเข้าตอนม.4 เนี่ยหนูก็เลือกคบเพื่อนทุกคนเลยนะคะในห้อง
ครับ
ก็เลือกดูที่แบบว่านิสัยแล้วก็ใจคอทัศนคติที่
อืม
เขามีต่อเราแล้วก็เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหม
ครับ
ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเกิดปัญหาไหมหนูก็เลือกหนูก็ตอนม.4
ครับ
เนี่ยคือการเลือกเพื่อนที่ดีที่สุดเลยก็เลือกแล้วพอขึ้นม.5
อืม
เนี่ยพอขึ้นม.4 เทอม2เนี่ยก็รู้สึกว่าอยู่กลุ่มนี้ดีกว่ามันแบบว่าช่วยผลักดันเราด้วยค่ะก็เลย
ครับ ครับ
เลือกอยู่กลุ่มนี้ค่ะแบบทัศนคติ
อืม ก็คือ ทัศนคติเนี่ยสำคัญ
ใช่ค่ะ
ในการที่จะช่วยกันเพราะแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีทัศนคติที่ จะคล้ายๆกันก็จะมาอยู่กลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมฮะแล้วก็ยังสนิทถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับน้องฮาริมาครับตอนนี้เนี่ยที่ว่าเราเนี่ยเริ่มจะมีเพื่อนที่สนิทกันบ้างแล้วนะฮะประมาณ5คนนะครับเวลาเราสนิทกับเขาเนี่ยเป็นเพราะอะไรที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจคบกันแล้วก็สนิทกันกับเขาเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่า เพราะว่าหนูได้รู้จักเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็มาแบบมาทักทายว่าแบบเนี่ย ทำ
อืม
แบบได้ทำการบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยงงอยู่เพื่อนก็เลยพาจูงมือไปหาครูอะไรอย่างงี้
ครับ อืมก็ช่วยกันเกิดจากการช่วยเหลือกันมาก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราทุกวันนี้ก็สนิทคุ้นเคยกับเพื่อนของเรานะฮะอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า น้องๆเนี่ยก็ได้เรียนมาสักพักนึงแล้วก็ใกล้จะสอบกันแล้วนะครับผม บางอยากจะสอบถามน้องๆนะทั้งสองคนที่อยู่ในวัยเรียนนะฮะว่า มีวิธีการที่จะ ทบทวนตำราเรียนของเราเนี่ยยังไงบ้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ในต่อวันนะครับน้องเจสตงก่อนเลยครับ
ก็หนูจะใช้เวลาในช่วงหลังละหมาดอิชาค่ะ ก็คือหลังละหมาดอิชาก็ประมาณ
ครับ
สองทุ่มครึ่ง
อืมครับ
ก็จะเริ่มทำการบ้านแล้วก็เริ่มอ่านหนังสือนิดหน่อยถ้าเราอ่านทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ
แล้วก็บางทีก็ตื่นมาตอนซุบฮีทำเวรเสร็จละหมาดเสร็จทำเวรเสร็จแต่งตัวเสร็จอะไรเรียบร้อยก็จะมีเวลาพักอยู่นิดนึง
ครับ ครับ
เวลารอโต๊ะกดกิ่งกินข้าว
อืม
ก็จะอ่านหนังสือแบบมาอ่านหรือไม่ก็มีการบ้านที่ยังเหลืออยู่จากแบบเรายังไม่ทำก็จะทำในช่วงนั้นค่ะยังได้อยู่
ครับ ครับ ก็คือใช้ทุกเวลาที่พอจะมีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดเลย
ใช่
นะฮะอันนี้คือรุ่นพี่ที่เรียนม.ปลายนะฮะ จะใช้วิธีการอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วส่วนน้องฮาริมาลูกในส่วนตัวของเราเนี่ยในการที่เราเรียนนะลูกเรามีเวลาทบทวนหรือการอ่านหนังสือเนี่ยตอนไหนบ้างครับของเรา
วันเสาร์อาทิตย์หนูก็จะไม่มีอะไรทำหนูก็เลยจะไปอ่านหนังสือทำการบ้าน
ครับ
แล้วก็ทำงานที่ตัวเองแบบยังไม่ได้ทำ
อืม
บางทีหนูไม่ได้หนูก็จะไปหาครูค่ะ
ครับส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำนี่เป็นพวกอะไรเป็นพวกงานบ้านหรือว่าเป็นอะไรครับผมวันเสาร์อาทิตย์
ก็เลย เพราะว่า บางทีหนูก็ไปช่วยคนเขามั่งก็เลยไม่ได้ทำ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับถือว่าเป็นการที่จะต้องบริหารเวลาของตัวเองกันทั้งคู่นะฮะพี่น้องครับสังเกตดูว่า ในน้องตัวนี้ที่มาเนี่ยนะฮะจะเป็นระดับประถมกับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยนะฮะการใช้ชีวิตการวางแผนเรื่องของเวลาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ก็จะเป็นจุดลงตัวของเราทั้งคู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบังก็ขอดุอาให้เราทั้งสองคนประสบความสำเร็จในการเรียนนะฮะในไม่ว่าจะระดับใดก็ตามที่ตั้งใจนะขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความสำเร็จให้นะครับวันนี้นะฮะพี่น้องครับและแน่นอนฮะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะผมได้นำเรียนกับท่านพี่น้องว่าได้มีพี่น้องหลายคนได้เข้ามาร่วมกันดูแลน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นการ เลี้ยงอาหารต่างๆนะฮะน้องฮาริมาครับมีอะไรที่อยากจะบอกนะฮะอยากจะบอกกับคนที่เขาเข้ามาดูแลเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าให้สิ่งของให้ทุนการศึกษากับเราครับเชิญได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่มาบริจาคสิ่งของให้ พวกหนู พวกหนูแล้วก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีครอบครัวที่ แบบ สุขสบายอย่างดีค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเป็นความในใจพี่น้องครับนี่แหละฮะพี่น้องครับน้องพูดมาจากใจคือ อาหารในวันนี้นะลูกอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มาชาอัลลอฮ์นะครับเพิ่งได้สดๆกันมาเมื่อกี้เลยนะฮะน้องเจเซตงครับแน่นอนฮะสิ่งหนึ่งที่เรายังต้องการอยู่นะครับบ้านของเราเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ยังขัดแบบยังไม่ครบอยู่บ้างนะครับมีอะไรที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องเนี่ยมาร่วมกับเราในการดูแลพวกเราบ้างครับเชิญนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนในการบริจาคอาหารของใช้แล้วก็ของกินอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมกันมาวิ่งกับพวกหนูนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือพี่ได้วิ่งน้องได้เรียนเงินทั้งหมดนะคะ จะเป็นทุนการศึกษาแก่พวกหนูค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ ญะซากัลลอฮ์ค็อยรอนค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะอย่าลืมพี่น้องครับน้องเจเซตงเชิญพี่น้องมาแล้วนะฮะมาร่วมกันนะครับวิ่งนะฮะอินชาอัลลอฮ์พฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับเรามีความตั้งใจที่จะทำให้กิจกรรมของเรานั้นขับเคลื่อนต่อไปนะครับด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมาช่วยกันดูอาและก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับพี่น้องที่ยังลังเลอยู่ตอนนี้สมัครเข้ามาเลยนะฮะทุกประเภทการวิ่งนะครับเรารับอยู่เงินในส่วนนี้นะครับเราจะนำไปใช้ในกิจกรรมของบ้านของเรานะครับนั่นก็คือเรื่องของค่าเทอมให้น้องๆต่อไปนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราในวันนี้น้องเจเซตงมาแอร์และน้องฮาริมานะครับขอเชิญสลามท่านผู้ชมนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับนี่คือน้องๆที่มาเข้าร่วมรายการกับเรานะครับผมต้องบอกว่าทั้งน้องสองคนนี้เรียนอยู่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นที่ต่างกันแต่น้องจะมีความลงตัวในการดูแลตัวเองรวมถึงการคบเพื่อนและก็การทบทวนตำราเรียนต่างๆที่น้องๆเนี่ยจะจัดสรรเวลาพี่น้องครับบ้านของเรานั้นในช่วงหลังมักริบก็คือช่วงเวลานี้นะฮะก่อนที่จะถึงละหมาดอิชานั้นนะครับน้องส่วนใหญ่นะครับก็จะปฏิบัติศาสนกิจนะฮะในเรื่องของการละหมาดการทบทวนกุรอานนะครับรวมถึงการนะซีฮัตซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะมีการแบ่งเวรกันโดยคุณครูแม่เนี่ยนะฮะก็จะให้มีการรับผิดชอบกันนะครับสำหรับรุ่นพี่ก็จะตักเตือนรุ่นน้องในเรื่องต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นั้นนะครับน้องๆเนี่ยก็จะมีวิธีการในการบริหารจัดการเวลาของตัวเองเป็นสิ่งหนึ่งที่เรานั้นนะครับได้พยายามที่จะให้น้องๆเนี่ยนะครับมีในเรื่องของศาสนานะครับในการที่จะเป็นเครื่องขัดเกลาแล้วก็เป็นหลักยึดมั่นที่ถูกต้องให้น้องๆนั้นได้มีหลักคิดกันต่อไปนะครับและพี่น้องครับโครงการหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะครับนั่นก็คือพี่น้องครับบ้านเรานั้นแน่นอนนะฮะในขณะนี้มีน้องๆทั้งสิ้น35 คนด้วยกันนะครับ35 คนย่อมมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับซึ่งพี่น้องครับบ้านไทยรักของเรานั้นมีรายจ่ายนะฮะที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทนะครับในการที่จะดูแลน้องๆต่อเดือนนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะเราก็ได้รายได้ส่วนหนึ่งนะครับมาจากศรัทธาการ์เด้นเพลสด้วยนะครับแต่ท่านพี่น้องครับ เรานั้นก็ยังคงขาดงบประมาณอยู่อีกพอสมควรในการที่ดูแลน้องๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าน้องๆนะฮะจะได้รับการอุปการะเป็นรายบุคคลนะครับก็อาจจะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับได้รับกำลังใจนะครับในการที่น้องๆนั้นจะได้ ใช้นะครับในการเรียนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่รับทุนการศึกษาเนี่ยสูงสุดนะฮะตามความสามารถนะครับเราจึงเกิดโครงการหนึ่งขึ้นมานะครับที่มีชื่อว่าโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์นะครับซึ่งโครงการนี้นะฮะเราสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาศักยภาพของบ้านไทยรักนั่นเองนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสามารถเข้าร่วมโครงการกับเราได้วิธีการนั้นไม่ยากครับพี่น้องครับโดยที่โครงการนี้นะครับเรามีความต้องการที่จะให้พี่น้องนั้นมีส่วนร่วมในการดูแลน้องๆเสมือนลูกของท่านนะครับ โดยที่ให้ท่านพี่น้องนั้นร่วมกันดูแลน้องๆในค่าใช้จ่ายแต่ละระดับนะครับซึ่งเป็นรายเดือนนะฮะดังต่อไปนี้นะครับ ระดับประถมศึกษานะครับจำนวน700 บาทต่อ1ทุนต่อ1เดือนนะฮะ ในระดับมัธยมศึกษาและมหาวิทยาลัยนะครับในจำนวน 1,200 บาทต่อ1คนต่อ1ทุนนะครับต่อ1เดือนนะฮะพี่น้องครับเนื่องจากว่าโครงการนี้นะฮะเป็นโครงการที่เรานั้นมุ่งเน้นนะครับในความสัมพันธ์ทางด้านของการผูกมัดขออภัยนะฮะผูกพันทางจิตใจ ซึ่งไม่ใช่การผูกมัดนะครับพ่อแม่อุปถัมภ์นั้นสามารถที่จะกำหนดเวลาในการอุปถัมภ์น้องๆได้ตามความเหมาะสมนะครับซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีอุปถัมภ์นะครับได้มากกว่า1คนเพื่อเป็นโอกาสนะฮะในการสร้างให้กับน้องๆเนี่ยได้มีผู้อุปถัมภ์ร่วมกันนะครับซึ่งโครงการนี้นะฮะต้องบอกว่าเรานั้นนะครับจะเน้นย้ำนะครับในเรื่องของการที่ให้ท่านพี่น้องนั้นเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ความเกื้อกูลกันระหว่างผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่วนน้องๆบ้านไทยรักนั่นเองนะครับซึ่งรายได้ตรงนี้เราจะนำไปใช้เพื่อกิจการที่เป็นประโยชน์ต่อน้องๆซึ่งเป็นอุปถัมภ์ของทุกท่านในโอกาสต่อไปโดยเรานั้นจะมีโอกาสนะครับที่จะพัฒนารายงานพัฒนาการของน้องๆเนี่ยให้ท่านพี่น้องทราบเป็นระยะนะครับพี่น้องครับค่าใช้จ่ายที่ผมได้นำเรียนไปสักครู่นี้นะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถจ่ายได้ครั้งเดียวนะครับนั่นคือสามารถแบ่งจ่ายได้หลายระยะเลยไม่ว่าจะเป็นระยะ3เดือนก็ดีนะครับ6เดือนก็ได้นะครับหรือจะเป็นรายปีก็ดีนะครับซึ่งท่านพี่น้องสามารถที่จะ เข้าร่วมโครงการกับเราได้นะครับซึ่งโครงการนี้ก็เกิดขึ้นมานะครับเพื่อโดยความตั้งใจที่ท่านพี่น้องนั้นจะได้มีส่วนร่วมในการดูแลน้องๆกับเรานะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะให้โอกาสในการทำความดีของท่านนะครับเป็นโอกาสในการสานฝันนะฮะให้กับน้องๆบ้านไทยรักนะครับซึ่งท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องท่านใดมีความสนใจที่เข้าร่วมโครงการนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่เพจ Facebook ของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้นั่นคือเพจ Facebook นะครับบ้านไทยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้านะครับหรือที่เบอร์โทรศัพท์ของเราก็คือ 097 080 2317 นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานั้นจะได้มีโอกาสดูแลน้องๆร่วมกันนะครับ พี่น้องครับรายการของเราในขณะนี้หมดเวลาลงแล้วครับอินชาอัลลอฮ์นะฮะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับในวันนี้ผมและทีมงานนะครับและก็น้องๆต้องขอกล่าวคำว่าบะวิไลตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ